สวัสดีครับมาหัวมือมือแดงแล้ววันนี้ลาบมีว่ะมีขนาดไปน้อยเนาะบิสมัแก่ครับครับครับก็ตองต้นหอมมาครับ i you <coughs> I'm moço eh hum